และการโหนบาร์นี้ก็สามารถเพิ่มน้ำหนักของหมัดได้ด้วยเช่นกัน อีกเทคนิคหนึ่งคือการโหนไว้นานๆเลย นี่ก็จะเพิ่มน้ำหนักหมัดได้เช่นกัน อาจจะนานสักเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ และการโหนนี้ก็ไม่ต้องดึง ตัวเราขึ้นไป เป็นเซต10 เซตหรือ100 เซตไม่ต้อง โหนธรรมดาเลย คือแขนเรายาวแล้วก็โหนห้อยไว้เลย แต่แบบที่ดึงตัวเองขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่มได้เช่นกัน แล้วก็มันจะเพิ่มหนักหมัดได้ดีกว่าด้วยซ้ำ แต่นี่ก็อีกเทคนิคหนึ่งเท่านั้น และการโหนบาร์นั้นควรโหน เป็นจังหวะที่ช้าหน่อยๆ ไม่ควรโหนเร็วๆให้ ถึง50 หรือ100เลย เพราะก็จะทำให้เส้นพลิกได้ และการบาดเจ็บนี่มันก็อาจจะเรื้อรังหรืออาจจะเป็นอันตรายได้เช่นกัน คือต้องคิดให้ดีก่อนก็ ค่อยโหนหรือฝึก อันนี้ก็เป็นทางเลือกของการฝึกอีกทางเลือกหนึ่งเท่านั้น